ท่านผู้ชมครับเรื่องของคณะกรรมาธิการยุติธรรมที่มีการออกมาช่วยและฟอกขาวให้กับนายวรยุทธ์อยู่วิทยาเป็นการสมรู้ร่วมคิดและเป็นการเจตนาที่จะทำลายกระบวนการยุติธรรมและบทบาทของพลตำรวจเอกสมยศก็เป็นบทบาทที่น่าสนใจมากและผมคิดว่าพิสูจน์ได้ไม่ยากไม่ต้องสืบพยานอะไรเลยเพราะการกระทำของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงซึ่งปัจจุบันนี้เป็นนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยและกำลังมีเรื่องมีราวถูกคนวิพากษ์วิจารณ์หมดว่าทำงานมาตั้งไม่รู้กี่ปีไม่รู้ผลงานอยู่ที่ไหนการกระทำของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนั้นเป็นการพิสูจน์ชัดเจนว่าได้ผิดรัฐธรรมนูญมาตรา 185 วงเล็บ 1ท่านผู้ชมครับเครือข่ายพวกนี้เครือข่ายเนี่ยที่ช่วยนายบอสเนี่ยจะเป็นไปอย่างอื่นได้ยังไงท่านผู้ชมตามผมมาถ้าเขาไม่ได้รับไฟเขียวจากคสช.ในยุคนั้นต่อมาจนกระทั่งถึงคสช.ในยุคนี้ไม่เพียงแต่ใช้บทบาทกรรมาธิการที่ตัวกลุ่มตัวเองคุมอยู่เพื่อฟอกตัวเองกับนายบอสแล้วยังใช้ปปช.เพื่อบรรเทากลุ่มตำรวจที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ตั้งแต่ต้นท่านผู้ชมที่ติดตามคดีนี้เห็นว่าตำรวจ10กว่าคน11คนและ12คนเนี่ยถูกส่งเรื่องไปที่ปปช.ปปช.พิจารณาเรื่องแล้วบอกว่าผิดวินัยที่ไม่ร้ายแรงท่านผู้ชมตกใจไหมคุณบิดเบือนสำนวนการสอบสวนคุณไม่ใส่เรื่องข้อหายาเสพติดโคเคนเข้าไปคุณเปลี่ยนแปลงสำนวนการสอบสวนจาก147กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหลือแค่79กิโลเมตรต่อชั่วโมงตรงนี้เนี่ยผิดวินัยไม่ร้ายแรงได้ไงท่านผู้ชมเห็นหรือยังท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วในความจริงก็ปรากฏว่าในที่สุดแล้วหลังจากการตรวจสอบเมื่อเร็วๆนี้ไม่กี่วันมานี้เองสำนักงานตำรวจแห่งชาติถึงกับมีมติมีระบุออกมาชัดเจนว่ามีตำรวจที่ผิดวินัยวงเล็บน่าจะร้ายแรงละน่าจะร้ายแรงเพราะว่าถ้าเขาถือว่าสอบโดยปปช.แล้วเนี่ยเขาจบแล้วแต่ไม่ใช่นี่เขามาไล่ใหม่ตั้งแต่กอไก่ไปจนถึงคอนคู่ในที่สุดเขาเห็นแล้วว่าข้อบกพร่องอยู่ที่ไหนเขาก็เลยเล่นงานตำรวจพวกนี้ซึ่งก็อีกอะท่านผู้ชมผมก็จะรอดูเหมือนกันว่าตำรวจพวกนี้จะโดนหนักแค่ไหนหวังว่าตำรวจจะไม่ช่วยพวกตัวเองเหมือนอัยการที่ได้ช่วยพวกตัวเองไปเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราเมื่อเราโยงเรื่องต่างๆเหล่านี้มาถึงปปช.ซึ่งท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมเนี่ยติดตามรายการนี้และผมเชื่อว่าท่านผู้ชมรายการคุยทุกเรื่องสนธิเป็นคนมีปัญญาและไม่ได้กินแกลบจะเห็นได้ชัดว่าข้อแรกท่านประธานปปช.คนนี้เนี่ยและคณะกรรมการปปช.บางคนล้วนแล้วแต่มาเพราะคสช.คุมอำนาจในสนช.เพราะอะไร เพราะว่าคนในสนช.เป็นคนเลือกกรรมการปปช.เขาคัดสรรมาก็คือคัดสรรพูดง่ายว่าเขาเอาคนของเขาคัดมาเรียบร้อยแล้วก็ส่งเข้าสภานิติบัญญัติแห่งชาติเพื่อลงคะแนนเสียงว่าเอาคนนี้ได้กี่คะแนนเสียงคนนี้กี่คะแนนเสียงแล้วเข้าไปเป็น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโผมันมีอยู่แล้วนี่มีโผเสร็จเรียบร้อยเลยคณะกรรมการปปช.ชุดนี้ให้ยกมือให้ผ่านนะไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนถ้าเสนอเข้ามาในสภาแล้วเดี๋ยวถ้าสมมติพรรคประชาธิปัตย์เป็นฝ่ายค้านพรรคประชาธิปัตย์ก็จะโวยวายออกมา สื่อมวลชนก็จะตีพิมพ์กันมันก็เลยมีการบรรยะบรรยังพอสมควรนะฮะงั้นสรุปได้ง่ายๆว่าเผอิญท่านประธานปปช.คนนี้เป็นอดีตหน้าห้องของพลตำรวจเอกพัชรวงษ์สุวรรณก็เลยเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ที่จะทำให้ประชาชนเขาต้องมองไปในรูปนั้นในช่วง 2-3 ปีหลังที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับปปช.การทำงานปปช.สะท้อนให้เห็นว่าปปช.จริงๆแล้วเนี่ยเป็นเครื่องมือของกลุ่มที่มีอำนาจในคสช.เอามาใช้ฟอกตัวเองและมาเล่นงานฝ่ายตรงกันข้ามท่านผู้ชมครับบทบาทของกระทรวงยุติธรรมทั้งต้นน้ำคือตำรวจกลางน้ำคืออัยการและก็ยังมีบางส่วนนะฮะในปลายน้ำคือผู้พิพากษาจำนวนหนึ่งผู้ชมครับเห็นด้วยกับผมว่าบทบาททั้ง3ตัวเนี่ยใน6ปีที่ผ่านมานี้มีสิ่งแวดล้อมที่เชื่อได้ว่าเป็นกระบวนการยุติธรรมที่สังคมไทยไม่สามารถจะเชื่อถือในหลักนิติธรรมที่ควรจะเป็นไปให้เท่าเทียมกันกับทุกคนในสังคมท่านผู้ชมเห็นด้วยไหมนอกจากนั้นแล้วเนี่ยท่านผู้ชมองค์กรอิสระอันอื่นท่านผู้ชมไม่ใช่เฉพาะปปช.นะฮะกกต.ก็มีกระบวนการตัดสินใจที่ดูแล้วไม่เป็นธรรมเลือกปฏิบัติกับการเมืองฝ่ายตรงกันข้ามและการเมืองฝ่ายภาครัฐอย่างเห็นค่อนข้างได้ชัดเจนนี่ผมไม่ได้เข้าข้างใครนะท่านผู้ชมผมพูดเป็นผู้เฒ่าเล่าเรื่องเล่าไปตามเนื้อผ้าเล่าไปตามความเป็นจริงแม้แต่ศาลรัฐธรรมนูญเองถ้าเราพิจารณาเหตุการณ์ต่างๆตลอดจนหลักการเนื้อหาที่แถลงออกมาที่พิพากษาออกมามันช่วยไม่ได้เราต้องตั้งข้อสงสัยได้เช่นกันว่ามีหลายกรณีเหมือนจะทำตามคำสั่งทำตามแนวทางของผู้ที่สืบทอดอำนาจจากคสช.ต้องการให้มันเป็นไปในรูปนั้นไม่ว่าจะเป็นการยุบพรรคอนาคตใหม่หรือการดำเนินการในกรณีเดียวกันกับพรรคอนาคตใหม่ที่โดนเล่นงานเมื่อเปรียบเทียบกับหลายกลุ่มที่โดนท่านผู้ชมจำได้ไหมเรื่องคดีหุ้นคดีถือหุ้นสื่อนายธนาธรโดนคดีถือหุ้นสื่ออีกคนหนึ่งใครโดนรู้ไหมฮะภรรยาของท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงประเทศปัจจุบันนายดอนปริมัติวินัยถึงแม้ว่าเนื้อหาสาระของการถือหุ้นจะน้อยกว่าธนาธรแต่อยู่ในกรอบอันเดียวกันก็คือว่าถือหุ้นสื่อแต่แปลกศาลรัฐธรรมนูญกลับยกคำร้องว่าไม่ผิดมันช่วยไม่ได้อะท่านผู้ชมถ้าผมเป็นฝ่ายอนาคตใหม่ผมเป็นฝ่ายเด็กหรือเป็นฝ่ายคืออนาคตใหม่ก็สามารถจะไปเล่าให้เด็กฟังได้ว่านี่เห็นไหมรัฐศาลรัฐธรรมนูญก็เป็นอย่างนี้ปปช.ก็เป็นอย่างนี้การมาธิการกฎหมายก็เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นแล้วศาลรัฐธรรมนูญช่วงหลังก็มีแต่ความชักช้าไม่มีผลที่เป็นรูปธรรมออกมาเพราะว่ามีสสอยู่ฝ่ายรัฐบาลอีกเยอะเลยที่โดนกรณีถือหุ้นสื่อหรือแม้กระทั่งเรื่องกรณีเงินช่วยพรรคแต่รัฐศาลรัฐธรรมนูญไม่พิพากษาตัดสินมาสักอย่างเลยก็เลยเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ที่ต้องทำให้คนเชื่อได้ว่าศาลรัฐธรรมนูญก็เป็นองคาพยพอันหนึ่งของรัฐบาลที่สืบทอดอำนาจอันนี้มาแม้แต่การตีความข้อขัดแย้งในกฎหมายส่วนใหญ่ผู้ที่สังเกตการในเรื่องนี้จะเห็นว่าเป็นการตีความ เข้าข้างรัฐบาลหลายๆเรื่องมีหนำซ้ำท่านผู้ชมครับองค์กรอิสระบางอันเช่นผู้ตรวจการแผ่นดินท่านผู้ชมไม่มีผลงานอะไรเลยเพราะผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยเป็นหน่วยงานที่เป็นทางออกอีกทางหนึ่งที่ประชาชนไม่สามารถจะแสวงหาความยุติธรรมได้จากช่องการปกติไม่ว่าจะเป็นการยื่นปปช.ไม่ว่าเป็นการยื่นศาลรัฐธรรมนูญเขาก็เลยตั้งผู้ตรวจการแผ่นดินขึ้นมา concept ถูกต้องมิติความคิดไม่ผิดแต่ตัวคนกลับกลายเป็นคนของคนที่มีอำนาจอยู่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกคนก็เพ้อฝันไปยื่นผู้ตรวจการแผ่นดินที่เป็นทางออกรับรองว่าเดี๋ยวเรื่องผู้ตรวจการแผ่นดินสรุปเรื่องแล้วก็ส่งไปที่ปปชโน่นนี่นั่นเมื่อผู้ตรวจการแผ่นดินเป็นของเขาคุณยื่นไปเรื่องก็เข้าลิ้นชักหรือถ้ายื่นไปผู้ตรวจการแผ่นดินบางคนเขาตั้งใจทำงานรู้สึกจะมีอยู่3คน1ใน3ตั้งใจทำงานก็เลยส่งไปที่ปปช.อ้าวปปช.เป็นพวกเขาอีกยื่นไปศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญก็รับฟังความเห็นของรัฐบาลหรือผู้สืบทอดอำนาจแล้วความยุติธรรมทางการเมืองความยุติธรรมทางหลักนิติธรรมความยุติธรรมทางกฎหมายประเทศไทยมันจะพึ่งใครได้ล่ะท่านผู้ชมครับยังมีอีกหลายหน่วยงานที่สามารถจะเป็นตัวแทนประชาชนและผู้เกี่ยวข้องและสามารถเดินหน้าแสวงหาผลที่ถูกต้องและยุติธรรมให้กับปัญหาที่เกิดขึ้นยังมีเรื่องราวในหน่วยงานรัฐอีกต่างๆนานาอีกมากมายที่ทั้งนโยบายและการกระทำในอดีตในรอบ6ปีที่ผ่านมานี้ของการมีอำนาจของทหารที่มีแต่สะท้อนให้เห็นว่าทั้งหมดเป็นองคาพยพของกลุ่มเผด็จการที่ขึ้นมามีอำนาจบนพื้นฐานของข้ออ้างว่าไม่ต้องการให้มีการนองเลือดและให้สัญญากับประชาชนว่าเราจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเรามีหรือเปล่าชีวิตที่ดีขึ้นทุกวันนี้เพลงเพราะจังเลยนะที่แต่งออกมาร้องและต้องอดทนฟังพลเอกประยุทธ์พูดเนี่ยทุกอาทิตย์เป็นเวลากี่ปีสิ่งที่ท่านพูดออกมาเนี่ยมันคือความเพ้อฝันทั้งสิ้นท่านชี้แจงถึงความสวยงามอะไรจะเกิดขึ้น จนวันนี้ยังมองไม่เห็นอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวทั้งหมดนี้เป็นที่ผมพูดให้ท่านผู้ฟังชมตั้งแต่ในกรณีนายบอสกรรมาธิการโยงมาเรื่อยๆนะมันเป็นคนเรื่องแต่ว่าเรื่องเดียวกันหมดเลยนั่นก็คือว่าคนที่มีสติปัญญาพอสมควรไม่โง่เง่าติดตามข่าวสารก็จะต้องรู้สึกนับประสาอะไรกับพวกอาจารย์มหาวิทยาลัยจะไม่รู้สึกนับประสาอะไรกับนักศึกษานิสิตนักศึกษาจะไม่รู้สึกและนับประสาอะไรกับเทคนิคเทคโนโลยีใหม่ๆที่เด็กรุ่นใหม่มันใช้กันเช่น Twitter เมื่อมันเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยยังไม่นับกับบทบาทของกระทรวงศึกษาธิการที่ไม่เคยพัฒนาปฏิรูปตัวเองตัวเองยังคิดอยู่ในกรอบเก่าๆวิธีการเก่าๆแล้วก็มาบอกว่าวิธีการก็คือว่าจะปฏิรูปการศึกษาโดยทำโรงเรียนแบบโรงเรียนฟินแลนด์ท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมมีไม่บ้าเหมือนกับบางคนในกระทรวงศึกษาท่านผู้ชมจะรู้ว่าฟินแลนด์เป็นประเทศนิดเดียวประชากรไม่กี่ล้านคนประเทศไทยมีความหลากหลายของชนชั้นเยอะมีทั้งเหนือมีทั้งอีสานมีทั้งใต้มีทั้งภาคกลางมีทั้งตะวันตกมีทั้งตะวันออกความหลากหลายของประชากร ชาติสายพันธุ์ของเรามีเยอะมากกว่าแล้วเราจะไปเรียนหนังสือแบบฟินแลนด์ได้ยังไงนั่นข้อแรกทั้งหมดเนี่ยกระทรวงศึกษาทำงานโดยหวังที่จะรักษาสถานภาพของตัวเองเอาไว้เพียงแต่คิดค้นนโยบายใหม่ๆให้ฟังแล้วดูสวยหรูและมันก็จะเจ๊งและก็เรือหายไปตามที่ผมเคยทำนายไว้ไม่มีผิดท่านผู้ชมไม่ต้องกังวลผมในขณะหนึ่งผมก็สงสารคุณณัฐพลเมื่อ2วันที่แล้วที่เด็กไปเป่านกหวีดไล่ท่านผู้ชมผมเนี่ยนะปีนี้72ย่าง73เกิดมาผมยังไม่เคยเห็นเด็กมัธยม <laughs> ไปล้อมกระทรวงศึกษาแล้วเป่านกหวีดไล่รัฐมนตรีว่าการศึกษาธิการแล้วเด็กพวกนี้เนี่ยความคิดมันก้าวไกลถึงแม้มันจะก้าวร้าวในหลายๆเรื่องแต่ถ้าพูดถึงความคิดสร้างสรรค์ในการประชดประชันแดกดันเนี่ยดีมากไม่ได้ไปล้อมแล้วมันไปถือไมโครโฟนไม่เอานกหวีดไปเป่าเพราะว่าคุณณัฐพลทีปสุวรรณคือตัวแทนของกปปสนกหวีดคือตัวแทนกปปสเด็กมันก็เข้าใจออกมาพูดกับมันมันไล่เลยบอกให้ไปต่อแถวมันคิดได้ยังไงที่ผมเสียดายคือผมเสียดายมากๆคุณสุเทพเทือกสุบรรณน่าจะอยู่ด้วยนะเพราะว่าพวกคุณเนี่ยคือตัวการที่ก่อให้เกิดชาติบ้านเมืองเป็นอย่างนี้ถึงไม่ใช่ตัวการหลักแต่เป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการอันนี้นะฮะที่ท่านผู้ชมครับเรื่องที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยมันอาจจะถูกซ่อนเร้นในยุคที่เทคโนโลยีการสื่อสารไม่ได้เข้มข้นเหมือนวันนี้ที่ร้ายกาจที่สุดที่ปฏิเสธไม่ได้และเป็นตราบาปของการที่จะให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการปกครองชาติบ้านเมืองก็คือการตั้งสวพวกเดียวกัน250คนเพื่อมาต่อยอดอำนาจและค้ำจุนอำนาจของพวกตัวเองท่านผู้ชมครับนายมีชัยฤชุพันธ์หรือแม้กระทั่งผู้หลักผู้ใหญ่ที่ต่อยอดอำนาจในคสช.ทำไมถึงคิดสั้นอย่างนี้คิดสั้นและคิดหน้าด้านว่าประชาชนจะไม่เข้าใจเรื่องนี้ไม่ถ้าเด็กมัธยมทุกวันนี้มันเข้าใจเรื่องนี้ได้นี่นะฮะน่ากลัวมากนะฮะ